สำนักงานปปชประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่นะครับมานะครับเป็นสื่อมวลชนให้นะครับให้ได้มีให้สำนักงานปปชได้มีโอกาสแถลงผลงานตลอดรอบ สองไตรมาสที่ผ่านมาในประจำปีงบประมาณหกสิบเจ็ดสืบเนื่องจากนะครับ ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับที่มีการร่างขึ้นโดยรัฐบาลก่อนนะฮะ นะครับเขากำหนดวางแผนไว้ว่านะครับ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีในประเด็นในเรื่องของการป้องกันการทุจริตนะครับ เขาวางแผนให้ประเทศไทยของเรานะครับต้องยกระดับค่า ซี พี ไอ ในระดับนานาชาติ ซี พี ไอ คือ Corruption Perception Index คือดัชนีความรับรู้การทุจริตในระดับนานาชาตินะครับทั้งหมดมีสมาชิก ทั่วโลกนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศนะครับ นะครับ เขาจะมีการ วัดคะแนนทุกปีนะครับเราก็เข้าประเมินกับเขาทุกทุกทุกครั้งนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยนะครับคะแนนเต็มร้อยนะครับประเทศไทยเราได้ สามสิบห้าคะแนนนะครับความโปร่งใสนะครับ เราไปอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยแปดของหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศนะครับซึ่งแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยกำหนดให้ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับเราต้องมีคะแนนไม่น้อยกว่า แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไป และอยู่ภายในอันดับติดหนึ่งในยี่สิบ ท็อป สิบ ยี่สิบ นะครับของโลกที่เป็นดัชนีความโปร่งใสที่สูงที่สุดนะครับซึ่งอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ตามแผนนะครับซึ่งเราจะต้องทำให้ได้ดังนั้นสำนักงานปปชก็จึงเล็งเห็นว่านะครับ มีเรื่องหลักสูตรการต้านทุจริตศึกษาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้ ประเทศไทยสามารถ ยกระดับนะครับค่า ซี พี ไอ นะครับขึ้นได้เพิ่มขึ้นนะครับ นะครับหลักสูตรนี้เริ่มจาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับทางคณะกรรมการปปชนะครับได้ จัดตั้งคณะทำงานคณะร่างหลักสูตรขึ้นนะครับโดยมีทางเจ้าหน้าที่สำนักงานปปชร่วมกับนะครับบุคลากรทางด้านการศึกษาของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นผู้ร่างหลักสูตรขึ้นนะครับแล้วก็ ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในโรงเรียนนะครับทุกสังกัด
รับฟังในเรื่องของการแถลงข่าวของสำนักงานปปช ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้นะครับในส่วนของสำนักงานปปชประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจะได้แถลงผลงานผลการปฏิบัติงานนะครับครบรอบ ไตรมาสที่สองในวันนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของเรื่องกล่าวหาร้องเรียนนะครับของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับว่ากระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเนี่ยในส่วนของสำนักงานปปชนะครับได้มีการรับเรื่องกล่าวหาไว้ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ รวมทั้งที่ค้าง รวมทั้งเรื่องที่ ยกยอดคงค้างมาทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองเรื่องนะครับ ในส่วนของสำนักงานปปชเนี่ยเราดำเนินการแล้วเสร็จไปจำนวนสี่สิบสองเรื่อง อยู่ค้างอยู่ระหว่างรอจัดวาระการประชุมนะครับยี่สิบหกเรื่องคงเหลือที่ดำเนินการจริงๆอยู่เพียงแค่สี่สิบสี่เรื่องนะครับจะสังเกตเห็นว่าสถานการณ์การทุจริตของสำนักงานของจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนี่ยค่อนข้างมีคดีที่จะลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับก็คือเป็นเรื่องที่จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราปรากฏว่ามีมูลนะครับจะไปอยู่ในขั้นตอนเรื่องของการไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับในส่วนของสำนักงานปปชเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบหกเรื่องนะครับห้าสิบหกเรื่องดำเนินการดำเนินการแล้วเสร็จไปเก้าเรื่องนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการจัดวาระการประชุมของคณะกรรมการปปชเนี่ยเก้าเรื่องนะครับคงเหลือให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ สามสิบแปดเรื่องนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่อง การดำเนินการของสำนักงานปปชนะครับ ที่เป็นเรื่องที่ ที่ศูนย์ ซี ดี ซี ส่งเรื่องมายังสำนักงานปปชนะครับ ในส่วนของสำนักงานปปชเนี่ยเราได้รับเรื่องที่ส่งมาจาก ศูนย์ ซี ดี ซี นะครับมีอยู่ทั้งหมด เรื่องที่สำคัญสำคัญนะครับมีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของ คดีผีน้อยนะครับคดีผีน้อยคืออย่างที่เรา ได้ยินมาว่าเป็นกรณีที่ ลูกจ้างนะครับไปลา ลาพักผ่อนนะครับลาป่วยไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเรื่องที่เป็นเป็นกรณีที่ศูนย์ ซี ดี ซี ส่งเรื่องมายังสำนักงานปปชนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานปปชเราเนี่ย โดยงานป้องนะครับเราได้ลงพื้นที่แล้วในส่วนของพอลงพื้นที่เสร็จปุ๊บเห็นว่ามีมูลนะครับจึงได้มีการส่งเรื่องไปยัง ให้กลุ่มงานไต่สวนนะครับดำเนินการซึ่งพนักงานไต่สวนเราเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเสร็จแล้วนะครับภายในระยะเวลาเพียงสองเดือนก็แล้วเสร็จนะครับแล้วก็สามารถนำเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองภาคสี่พิจารณาได้แล้วคณะกรรมการกลั่นกรองภาคสี่เนี่ยก็พิจารณาแล้วเห็นควร มอบหมายคณะผู้ไต่สวนเบื้องต้นดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงต่อไปซึ่งปัจจุบันเรื่องนี้นะครับอยู่ระหว่างรอจัดวาระการประชุมของคณะกรรมการปปชนะครับ ซึ่ง คณะกรรมการปปชของเราเนี่ยมีเรื่องที่คงค้างดำเนินการจัดวาระการประชุมเนี่ยเป็นจำนวนมากเป็นพันเรื่องนะครับเรื่องนี้จึงยังไม่ได้รับการพิจารณานะครับอยู่ระหว่างรอจัดวาระอยู่แต่ในส่วนของสำนักงานปปชประจำจังหวัดเองเราเนี่ย เราจะพยายามติดตามแล้วก็ให้ให้มติออกมาโดยเร็วนะครับเรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของ กรณี โรงเรียนนะครับที่เป็นกรณีกล่าวหาว่า ครูผู้สอนเนี่ยมีการเรียกรับเงินเด็กนักเรียนนะครับในส่วนตรงนี้ครับในส่วนของสำนักงานปปชประจำจังหวัดเนี่ยเราได้มีเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเสร็จแล้วนะครับตรวจสอบจริงแล้วเสร็จแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ก็สรุปรายงานการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการนำเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองภาคสี่เพื่อพิจารณาแล้วปัจจุบันอยู่ระหว่างรอจัดวาระการประชุมนะครับซึ่งคาดว่าจะได้ รับการพิจารณาประมาณสักเดือนหน้าก็น่าก็น่าจะรับครับได้ได้ได้เข้าประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับก็ น่าจะมีมูลนะครับน่าจะมีมูลแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับขอให้คณะกรรมการกลั่นกรองภาคสี่เป็นคนพิจารณาก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปเจ็ดสิบสองตัวผ่านไป <laughs> ทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เพิ่งมาที่ปปช สดสดร้อนๆเมื่อวัน เมื่อวันสองวันนี้เองนะครับเป็นกรณีที่ มีการกล่าวหาว่ามีการ บุกรุก บุกรุกป่าบุกรุกป่า นะครับ มีการกล่าวหาว่ามีการบุกรุก เข้าไปในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่และป่าคำขวางนะครับซึ่งอยู่ในท้องที่ตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในส่วนของสำนักงานปปช ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับได้ลงไปตรวจสอบ ข้อเท็จจริงเมื่อวานนะครับร่วมกับ ในกลุ่มของกลุ่มผู้ร้องนะครับผลการตรวจสอบเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าพบว่ามีการบุกรุกที่ป่าสงวนจริงนะครับพื้นที่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่นะครับ เบื้องต้นเมื่อวานนี้เราไปตรวจดูเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ระบุตำแหน่งได้แน่ชัดนะครับว่า ตรงพื้นที่บริเวณที่บุกรุกเนี่ยอยู่ในเขตของคทชหรือเปล่านะครับคทชก็คือก็คือในเขตพื้นที่ ที่ทางรัฐเนี่ยให้ราษฎรทำกินในเขตป่าสงวนนะครับเมื่อวานเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะดูได้นะครับว่าอยู่ในเขตคทชหรือไม่ในเขตราษฎรที่ทำกินหรือไม่นะครับเพราะว่าเราไม่มีในตัวของของค่าพิกัด จี พี เอส แต่ในเบื้องต้นเมื่อวานเนี่ยเราดูเราก็ดูประมาณว่ามีการบุกรุกอะไรอยู่บ้างแล้วก็เมื่อวานเราไปดูว่ามีการทำประโยชน์ไหมก็ปรากฏว่า ไม่มีการทำประโยชน์ไม่มีการทำการเกษตรนะครับเพียงแต่ว่าปรากฏว่ามีการปลูกต้นยูคา ต้นยูคาลิปตัสเหมือนมีการปลูกทิ้งไว้ในป่าแล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็มีการตัดโดยปกติถ้าเราจะทำการเกษตรในเรื่องของการปลูกต้นยูคาลิปตัสนะฮะเราจะต้องมีการปลูกเป็นแถวเป็นแนวเนาะแต่ปรากฏว่าที่จากที่เราไปดูมีการปลูกลักษณะของการปลูกทิ้งปลูกขว้างปลูกเป็นลักษณะของการจับจองพื้นที่ไว้ก่อนนะครับหลังจากเมื่อวานนะครับเราไปดูแล้วเรายังไม่รู้ผล เราก็ได้มีการประสานไปทางกรมป่าไม้นะครับเพื่อให้ พาเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัว จี พี เอส ไปจับไปจับค่าพิกัดดูนะครับซึ่งวันนี้เมื่อเช้านะครับเราได้ไปลงพื้นที่ดู ร่วมกับป่าไม้ปรากฏว่าจากการจับค่าพิกัดแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีพื้นที่ที่มีการบุกรุกทั้ง สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่เนี่ย พื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับอยู่ใน พื้นที่ทำกินที่ได้รับอนุญาตให้ทำกินประมาณสัก สามถึงสี่แปลงนะครับส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือเป็นอยู่นอกพื้นที่ ที่รัฐให้ราษฎรทำกินนะครับส่วน รายละเอียดส่วนรายละเอียดว่า อยู่นอกพื้นที่คอรชเนี่ยกี่ไร่ หรืออยู่ในอยู่ในเขตของคอรชกี่ไร่เนี่ย วันพฤหัสนี้นะครับผมได้มีการนัดป่าไม้เข้ามาพูดคุยที่นี่ซึ่งทางป่าไม้เนี่ยจะมีการลงค่าพิกัดที่แน่ชัดอีกทีแล้วในส่วนที่เป็นนอกเขตคอรชเนี่ยทางป่าไม้ก็จะได้มีการดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กับผู้ที่ทำการบุกรุกต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือความคืบหน้าในเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าหนองขาม นะครับเอ้ย การบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าและป่าคำขวามีเรื่อง มาที่สำนักงานปปชนะครับ เป็นกรณีกล่าวหาว่า กรณีเกี่ยวกับกรณีการกู้เงินธนาคารออมสินนะครับแล้วก็เบิกจ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเพื่อชำระเงินกู้โดยมิชอบนะครับ ซึ่งกรณีนี้ พนักงานไต่สวนของสำนักงานปปชประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเราเนี่ยได้ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับจนกระทั่งแล้วเสร็จแล้วก็นำเสนอคณะกรรมการปปชนะครับเพื่อพิจารณาแล้วนะครับซึ่งคณะกรรมการปปชเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับเห็นว่าการกระทำของนายมังกรยนตกูลเนี่ยมีความผิดทางอาญานะครับฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆนะครับใช้อำนาจและตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลนะครับหรือเจ้าของทรัพย์นั้น และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็คือมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับแล้วก็มีมูลความผิดฐานละเลยปฏิบัติการตามอำนาจอันเสียหายแก่รัฐสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นนะครับ มีมูลความผิดตามพระราชบัญญัติ ฐานละเลยนะครับตามพระราชบัญญัติของพจพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองมาตราเจ็ดสิบเก้านะครับ แล้วก็มีผู้ร่วมสนับสนุนอีกสองอีกสองรายนะครับซึ่งกรณีนี้ ในส่วนของสำนักงานปปชเนี่ยเราได้มีการส่งไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อเพื่อให้มีให้มีความเห็นแล้วนะครับแล้วอัยการสูงสุดเนี่ยก็มีความเห็นควรสั่งฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับ ทีนี้ในเรื่องของคดีของปปชก็ หมดแล้วนะครับมีท่านใดมีคำถามไหมในเรื่องของคดีตอนนี้เรื่องร้องเรียนที่มีมากที่สุดก็คือเป็นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับของอปทครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างก็คือเป็นเรื่องการก่อสร้างถนนแล้วก็ ในปีหกเจ็ดเนี่ยที่มีมากที่สุดก็คือบัญชีนวัตกรรม บัญชีนวัตกรรมมีมากที่สุดตอนนี้ในส่วนปปชประจำจังหวัดของเราเนี่ย กำลังจะจับ กลุ่มจับกลุ่มในเรื่องของการทุจริตในเรื่องของบัญชีนวัตกรรมครับ
ซึ่งจะเป็นกรณีการกำหนด กรอบของวัสดุหรือวัตถุ และวัตถุภัณฑ์ตั้งแต่ขั้นตอนการร่าง ที โอ อาร์ แล้ว
ใช่ครับ ในเรื่องของบัญชีนวัตกรรมครับมีการกำหนดคุณลักษณะของผู้เสนอราคาโดยมีการกำหนดโดยให้เป็นการล็อกสเปค เกี่ยวกับผู้เสนอราคาบัญชีนวัตกรรมซึ่งเราทราบแล้วล่ะว่ากลุ่มบัญชีนวัตกรรม ตัวนี้เป็นกลุ่มของใครบัญชีนวัตกรรมตัวนี้เป็นกลุ่มของใครทีนี้เราก็เลยมีการบริหารจัดการในเรื่องของการทำคดีเกี่ยวกับเพศนี้อยู่ครับ
นอกนอกนอกจากของกระทรวงปกครองส่วนแผ่นดินเองแล้วนะครับในหน่วยงานส่วนภูมิภาคเราจะจำได้ไหมครับว่ากระทรวงใดของส่วนของราชการส่วนภูมิภาคนะกระทรวงใดที่มีปัญหาเรื่องร้องเรียนเข้ามาในต้นๆครับ
เท่าเท่าในส่วนของปปชเนี่ยพอมีเรื่องของอปทมาเป็นระดับหนึ่ง หน่วยงานอื่นแทบแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับปัจจุบันแทบไม่ค่อยมี หน่วยงานที่สองที่น่าจะมีก็คือจะเป็นของสพทนะครับก็เป็นของกระทรวงศึกษานะครับเป็นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็เป็นในเรื่องของการผลิตของเกี่ยวกับโรงเรียนนั่นเอง
ในขณะเดียวกันเนี่ยมีประเด็นของการที่เราจะสามารถเห็นข่าวได้ชัดเจนในเรื่องของการบทลงโทษก็ดีหรือการที่ถูกชี้มูลแล้วก็ถูกให้ออกไล่ออกปลดออกราชการก็ดีเนี่ยอะไรนะท่านเป็นเป็นผู้อำนวยการสำนักงานปปชจังหวัดร้อยเอ็ดท่านมีอะไรจะเน้นย้ำและฝากเตือนไปยังข้าราชการแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องว่าควรจะต้องดำเนินการอย่างไรในอนาคตนับจากนี้ไปจะต้องมีความเข้มงวดอย่างไรเกี่ยวกับการที่จะไม่ให้กระทำผิดเลย
ครับในส่วนของ หน่วยงานนะครับที่มีหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดซื้อจ้างเนี่ยสำนักงานปปชก็อยากจะฝากว่าขอให้ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับยึดถือ ระเบียบกฎหมายเป็นสำคัญนะครับแม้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 จะปรากฏข้อเท็จจริงว่าการที่จ้างเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันน่าจะเป็นการได้รับคำสั่ง หรือเป็นลักษณะของใบสั่งมาจากผู้บริหารในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องมีในเรื่องของการ ก็ข้อโต้แย้งนะครับข้อโต้แย้งหรือ มีในเรื่องของการขัด ไม่ได้ขัดคำสั่งเขาเรียกว่า มีในเรื่องของการทำบันทึกโต้แย้งเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ซึ่งในเรื่องของบัญชีนวัตกรรมเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับล่างหลายๆรายนะครับได้ทำบันทึกข้อโต้แย้งทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยพ้นการพ้นจากการกระทำผิดและบุคคลที่ได้รับการกระทำผิดเนี่ยก็เป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรนั้นๆครับ
ท่านครับ เราจะมีแนวทางแล้วก็วางแนวทางมาตรการให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่เพราะบางคนนั้นเมื่อมีการบันทึกไปแล้วอาจจะถูกผู้บัญชาระดับสูง บังคับหรือใช้ข้อความหรือถูกกลั่นแกล้งจากผู้บัญชาเนี่ยไม่ทราบว่าเรื่องนี้กระบวนการกลไกการสร้างแรงจูงใจแล้วก็โอบอุ้มให้เจ้าที่เหล่านี้ได้มีความมั่นใจว่าปปชจะดูแลนั้นเนี่ยท่านท่านใช้สร้างความมั่นใจให้กับเจ้าที่เหล่านี้อย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของปปชนะครับเรามีในเรื่องของ กฎหมายอยู่สองฉบับด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือเป็นเรื่องของกรณีการกันบุคคลที่เป็นพยานในส่วนของการกันบุคคลเป็นพยานเนี่ยถ้าหากท่านได้มีการโต้แย้งนะครับแล้วท่านเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วยเนี่ยแล้วท่านสามารถมาขอ การตรวจเป็นพยานกับสำนักงานปปชเนี่ยสำนักงานปปชเนี่ยเรามีกฎหมายเรื่องว่าด้วยการกันบุคคลเป็นพยานเราจะกันบุคคลที่เป็นพยานที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับกันทั้งในทางบริการดำเนินการ กันทั้งในการดำเนินการทางวินัย แล้วก็ทางอาญานะครับจะสังเกตเห็นว่าทางวินัยท่านก็จะไม่โดนดำเนินคดีแม้กระทั่งแม้แม้กระทั่งท่านเป็นผู้มีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วยนะครับท่านก็จะไม่โดนไม่ดำเนินคดีทางวินัย ส่วนทางอาญาท่านก็จะได้รับการกันเป็นพยานโดยไม่ดำเนินคดีทางอาญาอันนี้คือเป็นกฎหมายสำคัญของปปชเลยที่จะทำให้ท่าน พ้นผิดนะครับหากท่าน ให้การเป็นประโยชน์กับสำนักงานปปชนะครับอันนี้คือเป็นกฎหมายที่สำคัญของปปชครับ
ท่านครับเมื่อเร็วๆนี้มีคดีที่อำเภอศรีสมเด็จที่ว่ามีผู้บริหารท้องถิ่น ถูกดำเนินคดี เรื่องดังกล่าวมาถึงปวชด้วยไหมครับกรณีที่โดนคดีอาญาการทุจริตครับครับ
ยังฮะยังไม่เห็น
อุทธรณ์ด้วยนะคดีอุทธรณ์ด้วย อุทธรณ์ด้วยศาล
อุทธรณ์เหรอมีคดีป่ะ
ศาลไม่รับฎีกา
อืม
คดีของใครอ่ะ พอดีพอดีคืออย่างนี้ พอดีพอดีว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องที่มันมีที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ย ปกติเนาะคำพิพากษาเนี่ยจะไปที่ส่วนกลางก่อนอันดับแรกเลยพอไปที่ส่วนกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยทางสำนักคดีจะเป็นผู้ที่รับคำพิพากษาไว้ก่อนนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นที่ที่ที่เป็นเรื่องของของของร้อยเอกก็ตามพอส่วนกลางรับไว้พอส่วนกลางรับคำพิพากษาไว้เนี่ยสำนักคดีจะมีหน้าที่ในเรื่องของการดูว่าคำพิพากษาเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ แล้วส่วนกลางจะพิจารณาว่าจะสมควรอุทธรณ์หรือไม่เพราะบางทีเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่ศาล ชั้นต้นพิพากษาเนี่ยพิพากษาเห็นว่าโทษเนี่ยเห็นควรรอลงอาญาสำนักคดีอาจจะพิจารณาแล้วเห็นว่า โทษที่เขาได้รับเนี่ยมันน้อยไป สำนักคดีก็จะพิจารณาว่าเห็นเรื่องนี้เห็นควรอุทธรณ์เพื่อให้ศาล พิพากษาให้ลงโทษจำคุกอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการของสำนักคดีที่จะร่วมกับทางอัยการ ถ้าอัยการบอกว่าไม่อุทธรณ์แต่ปปชบอกว่า อันนี้ต้องอุทธรณ์ นะครับ ถ้าอัยการไม่อุทธรณ์ปปชก็จะมาอุทธรณ์ต่อศาลเองเพราะฉะนั้นบางทีคำพิพากษาเนี่ย มันจะไม่กลับมาที่มันจะมันจะไม่กลับมาที่ร้อยเอ็ดนะครับมันจะอยู่ที่ยังอยู่ที่ส่วนกลางนะครับ ในส่วนของสำนักงานปปชประจำประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็จะขอเน้นย้ำในเรื่องของการ ป้องกันการทุจริตเป็นหลักนะครับ ในส่วนของงานปปชเนี่ยเรายังคงเน้นนโยบายในเรื่องของการป้องกันปรามนะครับเราจะพยายามไม่ให้มีเรื่องคดีทุจริตเข้ามาสู่สำนักงานปปช ดังนั้นนะครับขอให้บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับกับการกระทำความผิดทุจริตนะครับขอให้ ยับยั้งชั่งใจนะครับว่าการกระทำการทุจริตเนี่ยท่านอาจมีความผิดนะครับแล้วในส่วนของของสำนักงานปปชเนี่ยเรามีกฎหมายนะครับก็คือว่า อย่างที่ท่านเคยได้ยินว่า หมายจับของปปชไม่มีอายุความนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านกระทำผิดท่านจะต้องหลบหนีตลอดชีวิตนะครับดังนั้นขอให้ท่านยึดถือปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ของท่านนะครับ